เงินที่เรารับมาคือเงินที่เขาซื้อเสียง รู้ว่าผิดแต่ปฏิเสธการรับไม่ได้ควรเอาเงินไปทำอะไรดีคะทำไม ตอบ ทำไมปฏิเสธไม่ได้ มึงปฏิเสธไปเลยแค่มึงไม่เอาอะจบทำไมปฏิเสธไม่ได้ เงินชั่วๆรับมาทำหาอะไรถ้ามึงรับมึงก็ผิดแล้ว อย่าไปเอาเงินแบบนี้มันเงินชั่วเงินเลว อย่าไปเอาเข้ามาให้มันผิดศีลผิดธรรม แค่รับมามันก็ผิดแล้วมึงก็รู้อยู่แก่ใจว่าเงินมันไม่ถูกต้องจะรับมาทำไมล่ะ สละออกเลย ไม่จะเอาไปทำอะไรก็ได้สละออก มันไม่ควรไปรับมาตั้งแต่แรกอะนะ เป็นญาติผู้ใหญ่ที่ให้ถ้าไม่เอาก็เกรงใจมึงจะมาเกรงใจทำไมกับเรื่องชั่วๆ เรื่องที่ควรเกรงใจนะควรเกรงใจเรื่องชั่วๆแบบนี้มึงจะเกรงใจจะหาอะไร ก็แค่ปฏิเสธว่าไม่รับยืนหยัดกระทำหน่อย และสอนญาติผู้ใหญ่มึงด้วย อย่าไปรับเงินแบบนี้มันเป็นเงินผิดศีลผิดธรรม เป็นเงินจ้อฉนจ้อโกงพาคนชั่วคนเลวเข้าประเทศชาติบ้านเมือง ประเทศจะชิบหายกันหมดแล้วก็เพราะว่ามีคนประเภทนี้แหละไปรับเอาเงินเอาทองมา เรื่องที่ควรเกรงใจไม่เกรงใจมาเกรงใจกับเรื่องชั่วๆเลวๆ ผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้เอานะครับแต่บางบริบทสังคมมึงอย่ามาอ้างสังคม สังคมมันไม่ดีขึ้นเพราะคนประเภทมึงนี่แหละ มัวแต่เกรงใจกับความชั่วๆเลวๆถ้ามึงจะเสียญาติผู้ใหญ่ด้วยเรื่องชั่วๆแบบนี้มึงควรเสีย อย่ามาอ้างบริบทสังคมไม่เหมือนกัน ก็เพราะมึงย่อหย่อนกันแบบนี้ไงสังคมถึงมีผู้ใหญ่ชั่วๆแบบนี้ แล้วก็สืบทอดต่อมาให้รุ่นลูกรุ่นหลาน มันหาข้ออ้างอยู่ได้ แทนที่จะยอมรับไปตามความเป็นจริงยังมาแถมาไถไปตรงนั้นตรงนี้ไอ้สันดาน
สั่งแค่นั้นแหละ
มันหาข้ออ้างในให้ตัวเองไม่ผิด
ผมนี่ก็ให้อ้วนเลย
เอาง่ายๆนะถ้าตูแจ้งความมึงโดนจับ มึงว่าผิดไหมล่ะ
ว่าไอ้อ้วนมันอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้ไปตรงนี้
ถึงขั้นต้องตัดความสัมพันธ์เครือญาติเลยเหรอครับก็ถ้าญาติมึงชั่ว เพราะมึงทำดีมึงว่าควรคบเหรอ แปลว่าญาติมึงเป็นคนพาลไม่ใช่บัณฑิตควรเลิกคบ ญาติชั่วๆพันนี้เก็บไว้ทำหอกอะไรมึงก็โง่ กูสอนกันเด็กนี้ยังไม่เข้าใจเลย ถ้ามึงจะตัดสินใจทำดีแต่ญาติมึงไม่ยอมให้มึงทำดีแปลว่าญาติมึงชั่ว แล้วมึงจะคบทำหาอะไรญาติชั่วๆแบบนี้ควรตัดออกจากญาติสาโลหิต พระพุทธเจ้าสอนให้คบบัณฑิตไม่คบคนพาล ถ้าญาติมึงดีจริงมึงปฏิเสธเงินนี้ญาติมึงต้องไม่โกรธ ถ้าญาติมึงโกรธแปลว่าญาติมึงชั่ว กูสอนขนาดนี้ยังคิดไม่ได้ใส่หัวออกไป รำคาญ สอนยากสอนเย็น แถไถไปทางนู้นทีแถไถไปทางนี้ที มึงอยากจะทำชั่วมึงออกไปทำชั่วที่อื่น ไม่ต้องมานั่งร้องแรกกระเชยให้กูฟังรำคาญ เอาฝากกดซื้อของกันตะกร้าด้วยจ้าทุกคน อาจารย์เป็นคนที่พระเจ้าพูดถึงจะมีฆราวาสคนหนึ่งเพราะออกมาสอนธรรมเป็นคนซื่อตรงต่อธรรม ใครนะ โมโหทำไมก็มึงชั่วไงกูถึงโมโห มึงไม่ชั่วกูจะโมโหทำไมอ่ะ กูไม่โมโหคนดีแต่กูโมโหคนชั่วที่เตือนแล้วไม่รู้จักฟัง รับไม่ได้ก็ออกไปอย่ามาดัดจริตตอแหลที่นี่ มึงมานั่งปลอบใจมานั่งเกรงใจกับเรื่องชั่วๆกันอยู่ได้ แล้วมันจะคืบหน้าไปไหนอ่ะทุกวันเนี่ย ชั่วกันเต็มไปหมดแล้วยังหาข้ออ้างในการทำชั่วสารพัด ไม่คิดจะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง น้ำพริกอร่อยอร่อยเลยจ้าฝากกดด้วยจ้าทุกคน อย่าลืมหมูทอดนะจ๊ะ หมูทอดแดดเดียวทอดแล้วนะนี่ พร้อมทานเลย500 กรัมครึ่งกิโลเลยนี่ ทอดแล้วไปถึงบ้านแกะกินได้เลยจ้าไปถึงบ้านแกะกินได้เลยจ้าอร่อยอร่อยเลย คนเราไม่เหมือนกันนะครับบริบททั้งครอบครัวมันแตกต่างกันอาจารย์จะเหมารวมไม่ได้เรื่องของมึง ถ้าครอบครัวมึงจะทำชั่ว มึงก็ไปทำความชั่วในครอบครัวมึง ไม่ต้องมาหาข้ออ้างว่าบริบทไม่เหมือนกัน ไม่มีที่ยืนสำหรับคนชั่ว กูไม่มีโอกาสกูไม่ให้โอกาสในที่ยืนของคนชั่วกูไม่ให้ถ้ามึงจะยืนยันรับเงิน ที่เขาหาเสียงซื้อสิทธิ์ขายเสียงกับมึง มึงรับไปเลยเรื่องของมึง ไม่ต้องมาพูดให้กูฟัง บริบทครอบครัวมึงจำเป็นต้องรับเงินเพราะว่าเขาซื้อเสียงเป็นญาติผู้ใหญ่ต้องรับเรื่องของมึง อยากทำชั่วทำไปไม่ต้องมาอ้างบริบทสังคม กูไม่ให้โอกาสคนประเภทมึง กูไล่มึงแล้วนะออกไปซะ เพราะมึงแถไถเถียงไม่เลิก ถ้ามึงไม่เลิกพิมพ์กูบล็อก มีคนประเภทมึงนี่แหละนักการเมืองมันถึงยิ้มหยอกกระชอกใจ ชอบใจกันนัก จ่ายเงิน รับเงินเอาไปกา กาไม่กาไม่รู้แต่มึงรับเงินไปแล้วอ่ะ มึงไม่กาแต่อีก10 คนกาไง เปอร์เซ็นต์มันมากกว่าอีกหน่อยครั้งเลือกหน้าเลือกตั้งครั้งต่อไปมันก็จ่ายเงินอีก มึงไม่เลือกมึงรับมึงคิดว่ามึงฉลาดแต่ความเป็นจริงมึงโง่ เพราะมึงกำลังสนับสนุนให้มันเนี่ยไปซื้อคนที่สามารถซื้อได้ มึงไม่ซื้อไม่เป็นไรไง มึงรับเงินมาแปลว่ามึงรับไม่เลือกแล้วแต่มึงแต่อีก10 คน20 คนที่เหลือที่มันรับเงินไปแบบเดียวกับที่มึงรับมันเลือกแล้วมันได้ครั้งหน้ามันก็จ่ายเงินแบบนี้อีก แล้วมันก็ได้อีก แล้วมึงก็คือหนึ่งในตัวแปรที่ทำให้มีนักการเมืองชั่วๆซื้อสิทธิ์ขายเสียงเข้าไปนั่งในสภา แล้วมึงก็มานั่งร้องแร่กระเชิงทำไมไม่ดีขึ้นสักทีทำไมประเทศชาติบ้านเมืองล่มจม ก็เพราะมีสันดานประเภทพวกมึงนี่ไง กล้าเอ่ยปากว่ารับแต่ไม่เลือกแล้วคิดว่าตัวเองฉลาดแต่ความเป็นจริงมึงมันโง่ มึงไม่รับมึงไม่เลือกแต่คนรับอีกมากมายมันเลือกไงมึงคือหนึ่งในตัวแปรไง มึงยังไม่เข้าใจอีก แทนที่จะยืนหยัดอยู่บนความถูกต้อง ยืนหยัดอยู่บนความซื่อตรงความซื่อสัตย์สุจริต มึงกลับไม่ยืนหยัด กลับเลือกที่จะรับเงินมา ทุเรศ แล้วมาอ้างบริบทสังคมไม่เหมือนกัน บางคนก็ไม่อยากรับแต่ปฏิเสธไม่ได้เนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างมันไม่มีหรอก ก็กูพูดอยู่นี่ไงว่ามึงต้องยืนหยัดอย่ามาพูดปฏิเสธไม่ได้มันตอแหล คนเราเลือกที่จะยืนหยัดอยู่บนความดีได้แต่มึงไม่คิดจะเลือก อย่ามาอ้างว่าหลายเหตุปัจจัย คนอย่างมึงควรไปอยู่บ้านโสดาบันกับอีด็อกเตอร์หาเหวน่ะเหมาะสมกันมากเลยคนประเภทมึงเนี่ย ไปออกไปซะรำคาญพูดไม่หยุดไม่ถอยอีชิบหาย พยายามจะอธิบายความชั่วของตัวเองให้ดูดี พยายามจะอธิบายความชั่วของตัวเองให้ดูสะอาด มันข้ออ้างยังไงรู้ไหม ฟีลแบบ ลูกหิวนมเลยจำเป็นต้องขโมยของ อ้างสารพัด แต่ยังไงมึงก็คือขโมย มึงไม่มีสิทธิ์อ้าง อาฝากกดซื้อน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้า ฝากช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้านะจ๊ะน้ำพริกเผาน้ำพริกผัดหมูสับน้ำพริกตาแดงแมงดาปลายะปลาร้าปลาทู ปลาสลิดต้มยำมะม่วงแพ้สับปะรดแพ้หมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานทุกอย่างสามารถกดในตะกร้าได้เลยจ้า ซื้อไอติมกินเลย สั่งเลยสั่งเลย กินเยอะๆได้เลยนะไม่ต้องคนละถ้วยก็ได้คนละ 4-5 ถ้วยก็กินได้
นิดเดียวพอค่ะอาจารย์เดี๋ยวอ้วน
ซื้อให้หมีด้วยนะ ฮะ ต้องใส่ถ้วยให้มัน
ช่วยเขาด้วย
ใช่ซื้อแบบถ้วยให้มัน เพราะว่ากลวยมันไม่กิน ชอบซื้อแบบกลวยให้มันกินกันนั่นแหละถ้วยแบบนั้นแหละ
คนละอะไรอ่ะอาจารย์
กะทิ
ธรรมดา
มันไม่ผิดที่คนรับครับอาจารย์มันผิดที่คนให้มันผิดทั้งคู่จ้ะ มึงรับของโจรด้วยเจตนา ด้วยอาการแห่งโจร มึงยังกล้าเถียงกูอีกเนาะ กูถามจริงๆมึงอยู่ที่ไหนวะ เอาไหมเดี๋ยวกูแจ้งจับมึงลองดูดิว่าตำรวจจะจับมึงหรือเปล่าเดี๋ยวกูแจ้งกกต.นักการเมืองคนไหนเดี๋ยวกูให้เขาไปไล่สอบมึงเอาไหม ถ้ามึงว่าไม่ผิดเดี๋ยวกูแจ้งกกต.มึงอยู่ที่ไหนมึงกล้าพูดไหม พูดมาเลยเดี๋ยวกูจะแจ้งกกต.กูจะไปร้องเอง กูจะดูซิระหว่างมึงกับมันใครจะฟังลองดูกูจะดูว่ามึงจะผิดหรือเปล่า ถ้ามึงบอกคนให้ผิดคนรับไม่ผิดเดี๋ยวกูไปแจ้ง
ยังไม่กินเหรอคะ
มึงรับมาด้วยอาการแห่งโจร มึงยังไม่รู้ตัวอีกมึงรับมาด้วยอาการหลบหลบซ่อนซ่อน อิชิผายยังมาหน้ามีหน้าพูดมาอีกว่าไม่ผิด มึงเอามาด้วยอาการแห่งขโมย มันผิดกฎหมายทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ มันผิดด้วยกันทั้งคู่ มึงยังมีหน้ามาพูดอีก อาจารย์กล้าแจ้งความไหมครับผมว่าเกือบทั้งจังหวัดต้องโดนแน่นอนครับ กูกล้าแจ้งถ้าเป็นมึง กูไม่เอาคนอื่นกูจะเอามึงคนเดียวเพราะมึงเถียงกับกูคนอื่นไม่ได้มาเถียงกับกู กูจะเล่นมึงคนเดียวกล้าไหมล่ะ เดี๋ยวกูทำให้เป็นข่าวเลยเอาไหม เนี่ยกูกำลังจะไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์อีกไม่นานเนี่ย เขาจะเอาพวกนักการเมืองที่กำลังจะลงสมัครเนี่ย แล้วกูจะเป็นหนึ่งในคนตั้งคำถาม เนี่ยอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปออกรายการสิ้นเดือนเนี่ยเอาไหม มึงเอาชื่อนามสกุลมาให้กูที่อยู่กูจะเอ่ยมึงคนแรกแล้วจะให้มึงมาพูดเรื่องนี้ มึงกล้าหรือเปล่าถ้ามึงมั่นใจว่าคนให้ไม่ผิดคนให้ผิดคนรับไม่ผิดเอาไหม มึงกล้าหน่อยถ้ามึงเป็นคนจริง จริงให้มันแน่จริงเหมือนที่มึงเถียงกูอ่ะ มึงยังกล้าบอกว่าบริบทแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันเอามาหมดรู้ไม่ได้งั้นมึงมาเจอบริบทเดียวกับกู มึงไม่กล้าเถียงญาติมึงแต่มึงกล้าเถียงกู ทั้งที่ญาติมึงทำชั่วไปรับเงินซื้อสิทธิ์ขายเสียงมา รวมทั้งตัวมึงด้วย แต่มึงกลับบอกว่ารับได้ไม่ผิด เถียงกูช็อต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  เอาไหมล่ะ มึงเป็นคนขาดความละอายชั่วอย่างหนักมาก หน้าด้านในการเถียงในเรื่องชั่วๆ อ๋อเขารับกันทั้งจังหวัดก็เท่ากับชอบธรรมไม่ผิดอย่างนั้นเหรอ มึงทำชั่ว แล้วมึงเอาพวกมากลากมา ว่าอ๋อทำกันทั้งจังหวัดไม่เห็นเป็นอะไรเลย เพื่อจะให้ตัวเองชอบธรรม มึงชั่วอะไรได้มากขนาดนี้ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว โอ้โหกูเลยเชื่อเลย กูไม่แปลกหรอกทำไมประเทศไทยแม่งไม่เจริญก็มีสันดานแบบนี้ไงอยู่ในประเทศ พวกหนักแผ่นดิน เขาอยากจะเปลี่ยนการเมืองเขาอยากจะทำให้การเมืองดีขึ้นกว่าเดิมเขาอยากจะให้นักการเมืองที่เข้าไปไม่ฉ้อฉลฉ้อโกงปลอดจากคอร์รัปชันแต่มึงกลับสนับสนุนให้นักการเมืองแบบนี้เข้าไปนั่งในสภาคนชั่วๆอย่างพวกมึงเนี่ยหนักแผ่นดิน เขาพยายามทำให้ประเทศชาติสะอาดกันแทบเป็นแทบตายเหนื่อยยากลำบากเข็ญใจรณรงค์กันชิบหายวายป่วงแต่มีคนสันดานประเภทพวกมึงซื้อสิทธิ์ขายเสียง มานั่งอยู่ในประเทศไทย มึงควรไปอยู่เขมร สันดาน เขาอยากจะลืมตาอ้าปากให้ทุกอย่างมันบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่มึงกลับมีสันดานตรรกะป่วยๆตรรกะทุเรศทุเรศตรรกะชั่วๆว่ารับเงินซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ผิด สันดาน รับเงินไม่กี่บาทนะคะเอาให้มันเข้าไปนั่งทำลายประเทศ500ของมึงน่ะ1,000ของมึงที่มึงรับจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมามันเข้าไปทำลายอีกพันล้านหมื่นล้านแสนล้านในสภา มึงเห็นแก่ตัวแค่เงินเศษเสี้ยวไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยไม่กี่พัน แต่มึงปล่อยคนชั่วเข้าไปทำลายเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน แล้วทำลายคนทั้งประเทศทำลายคนทั้งแผ่นดิน มึงนี่มันชั่วจริงๆ รับเงินคนชั่วให้คนดีแล้วเลือกคนดีมาบริหารประเทศผิดไหมมันผิดอยู่แล้วมึง ยังไงมึงก็รับ มึงมีสมองรับเงินเข้ามาไม่เลือกมันแต่เลือกคนอื่นใช่ แต่มันรู้ไงว่าวิธีการนี้มันรับแล้วมีคนเลือกมันสุดท้ายมันก็ได้ มึงคิดว่าตัวเองฉลาด แต่ในหมู่บ้านเดียวกับมึงไม่ได้มีมึงฉลาดคนเดียวนี่ คนอื่นมันโง่ มึงรับบ้านเดียวคนเดียวบ้านมึงไม่เลือกแต่อีก10 บ้านที่เหลือมันเลือกหมด แปลว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงใช้ได้จริงมันจึงยอมจ่ายเงินไง ถ้าการจ่ายเงินแล้วไม่มีคนเลือกมันจะจ่ายเพื่อ ดังนั้นถ้ามึงรับมาก็แสดงว่ามึงน่ะโง่ แต่คิดเอาเองว่าฉลาดกว่ามันรับมาแต่กูไม่เลือกมึงหรอกนี่โง่ ดูถูกสสได้โดนสภาฟ้องมาฟ้องกูสิ กล้าไหมล่ะสสคนไหนกล้าฟ้องกูเพราะกูพูดเรื่องจริงมาฟ้องกูสิ คิดดีๆนะ กูเสียงดังนะกูบอกให้ กล้ามารังแกกูไหมล่ะทั้งที่กูกำลังปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชน ให้คนไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงสสคนไหนกล้ามาฟ้องกูแน่จริงมาฟ้องกูเลย กูเสียงดังนะกูบอกก่อนถ้ากูเสียงดังขึ้นมาเนี่ยชิบหายกันหมดนะ เพราะกูพูดเรื่องจริงและกูปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติบ้านเมือง กูดูถูกเหยียดหยามต่อความชั่วความเลว กูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามต่อคนทำดี ทุกคนช่วยกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ฝากอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า